เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแนะนำวันนี้ขอให้ทุกคนมีกันนับอนันต์นะครับผมอันนี้สำคัญนิดนึงนะครับผมสำหรับ เรื่องอีเมลนะครับผมจริงแล้วเกี่ยวกับทั้งตัว crypto banking แล้วก็เกี่ยวทุกอย่างนะครับผมที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับผมซึ่งไอตัว emotet นะครับผม จะอ่านในรูปแบบไหนก็ได้นะมันเป็นลักษณะอยู่แล้วละครับผมมันเป็นอีเมลหลอกลวงนะครับผมคือส่วนใหญ่จะส่งมาผ่านทางอีเมลนะมักจะใช้ไฟล์แนบที่อันตรายครับเช่น Word และ Excel นะครับผมไฟล์แนบที่อันตรายเหล่านี้จะติดตั้งมัลแวร์ emotet ไว้ในอุปกรณ์ของคุณนะครับผมจากนั้น emotet จะแฝงตัวอยู่ในการสนทนาทางอีเมลและส่งตัวเองไปยังผู้ติดต่อของคุณนะครับผมกระบวนการนี้เรียกว่าการขโมยเทรดนะครับผมซึ่งวิธีการ emotet ใช้เพื่อแพร่กระจายนะครับผม แน่นอนที่สุดว่ารูปแบบนั้นก็อย่างเงี้ยฮะอย่างที่คุณเห็นนะครับผมก็คือตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับผมที่ คุณอาจจะเจอนะครับผมคือเขาส่งอีเมลมาแล้วก็edit version นะครับผมและ คุณจะทำอะไรได้บ้าง อย่าคลิกลิงก์ไฟล์แนบที่น่าสงสัยในอีเมลนะครับผมอย่ากดปุ่มเปิดใช้งานเนื้อหานะครับผมใน Microsoft Word หรือ Excel หากคุณเผลอเปิดไฟล์แนบที่น่าสงสัยและไม่รู้จักขึ้นมานะครับผมติดตั้งการอัปเดตนะครับผมและใช้ซอฟต์แวร์ที่สม่ำเสมอเท่านั้นนะครับโอเคครับในส่วน Avast ที่เขาส่งรายละเอียดมานะครับผมใช้ Avast Premium นะครับก็เลยส่งรายละเอียดมาให้เราดูนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับคุณก็ใช้รูปแบบ ขออนุญาตใช้ตัว Tech Mayday นะครับผมเอามาให้ดูนะ คุณสามารถใช้ตัว EmoCheck ได้นะครับผมซึ่งตัวนี้สามารถที่จะโหลดมาได้นะฮะเพื่อดาวน์โหลดเข้าโครงการ GitHub ของไอตัว Japan Cert นะครับผม Certificate นั่นแหละครับผม Certificate นั่นแหละ เบลอๆเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร <laughs> คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันจะขโมยนะครับขโมยเงินในรหัสผ่านบัญชีออนไลน์ของคุณนะครับผมโดยที่เขาจะใช้เทคนิคในการเข้าถึงรหัสของคุณนะครับหากรหัสของคุณอยู่ใน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผมซึ่งส่วนนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าคุณใช้ตัว แอนตี้ไวรัสนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับผมป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับและสิ่งที่ควรจะต้องป้องกันเพิ่มเติมนะครับผมก็คือคุณควรจะต้องเปลี่ยน รหัสผ่าน Wi-Fi ที่คุณได้รับมาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมแล้วพิจารณาการเชื่อม Wi-Fi สาธารณะนะครับหากเป็นไปได้ควรใช้ Hotspot จากโทรศัพท์มือถือมากกว่านะครับผมเปิดใช้งาน Firewall ทุกครั้งนะครับผมแล้วอัปเดตเปิดใช้งาน Windows Defender นะครับผมป้องกันไวรัสต่างๆนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าการอัปเดต Windows เนี่ยใน patch ต่างๆที่สำคัญก็ควรจะอัปเดตนะครับผมอันนี้เป็นข้อเล็กน้อยนะครับที่ป้องกันไว้นะครับ ถามว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมที่ผมมาพูดถึงเรื่องนี้กับเรื่อง Cryptocurrency นะครับผมหรือเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะ มันทำให้คุณหมดตัวได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณประมาทนะครับผมซึ่ง ผมเชื่อแล้วว่าทุกคนอยากจะได้อิสรภาพทางการเงินนะครับผมแต่การมีอิสรภาพทางการเงินนั้นจำเป็นต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมวันนี้รู้สึกพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนิดหน่อยนะครับสวัสดีครับ